ปิดฝาหม้อน้ำไม่สนิท เสี่ยงเครื่องน็อกเครื่องพังเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆครับ หลายคนนะครับที่ตรวจสอบระดับน้ำมันหรือเช็ครถด้วยตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ช่างเคแนะนำนะครับ และไม่ควรมองข้าม ฝาปิดหม้อน้ำครับ เพราะหลายคนพอเช็คระดับน้ำมันเรียบร้อย เช็คน้ำหม้อพักน้ำเรียบร้อย ลืมมองข้ามตัวฝาปิดหม้อน้ำฝาปิดหม้อน้ำสำคัญมากนะครับ เพราะหนึ่งเลยน้ำในหม้อน้ำจะทำการไหลเวียน ถ้าฝาหม้อน้ำปิดไม่สนิทหรือชำรุดหรือมีปัญหา นั่นทำให้เกิดความร้อนขึ้นภายในรถเลยครับ เสี่ยงเครื่องพังแน่นอนครับ ครับ เรามาดูลักษณะของฝาหม้อน้ำที่ยังใช้งานได้ปกตินะครับ หนึ่งเลยเขี้ยวล็อก ต้องอยู่ในสภาพที่ปกตินะครับ คือไม่มีการบิดงอ สอง ตัวซีลด้านในต้องยังอยู่นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวปิดตัวคอหม้อน้ำเพื่อไม่ให้น้ำดันออกมา และสิ่งที่ช่างเคแนะนำและสำคัญนะครับ คือการเปิดฝาหม้อน้ำต้องเปิดในขณะที่เครื่องเย็นเท่านั้น เพราะถ้าเราเปิดในขณะที่เครื่องร้อน น้ำในหม้อน้ำจะดันขึ้นมาพุ่งออกมาเลยนะครับ อันตรายมากครับ วิธีการปิดฝาหม้อน้ำนะครับ ดูร่องนะครับสองด้าน จะต้องสนิทพอดี นี่ครับ จะต้องสนิทพอดีทั้งสองด้าน หลังจากนั้นใช้ฝ่ามือครับ บิดพร้อมฝาหม้อน้ำตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ครับ หลังจากนั้นตรวจสอบว่ามีรอยเผยอออก หรือมีส่วนไหนที่อ้าออกในบริเวณฝาหม้อน้ำครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถึงแม้เรื่องปิดฝาหม้อน้ำเป็นเรื่องเล็กๆ แต่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะว่ามีผลต่อเครื่องยนต์โดยตรง และระบบระบายความร้อนด้วยนะครับ อีกทั้งในขณะที่เปิดฝาหม้อน้ำช่างเคเน้นย้ำเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามเปิดในขณะที่เครื่องร้อน เพราะจะทำให้น้ำพุ่งออกมาจากตัวหม้อน้ำเลยครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ